ทุ่งมะขาม Miami Beach แลนด์มาร์คใหม่ชุมพร เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ชุมพร จังหวัดชุมพรได้ฤกษ์เปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ทุ่งมะขาม Miami Beach อย่างเป็นทางการ โดยมีผู้บริหารและบุคคลสำคัญในภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดมาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง นำโดย ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานชุมพร ผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวชุมพร ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชุมพร และสถาปนิกโยธาธิการและผังเมืองชุมพร เพื่อร่วมผลักดันให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ทุ่งมะขาม Miami Beach ตั้งอยู่ก่อนถึงวัดทุ่งมะขามและใกล้กับท่าเรือลมพระยา โดยมีคุณชโยดมสะภูริพงศ์หรือน้องอาร์มวัย 43 ปี เป็นผู้ก่อตั้ง ที่นี่โดดเด่นด้วยกิจกรรมทางน้ำและกิจกรรมบนบกหลากหลายรูปแบบ ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทุกไลฟ์สไตล์ กิจกรรมไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาด เจตสกี เป็นกิจกรรม signature ที่พานักท่องเที่ยวตะลุยไปยังเกาะสวยงามใกล้เคียง เช่น เกาะทองหลาง เกาะลังกาจิว เกาะมะพร้าว เกาะทะลุ และเกาะงาม นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจพิเศษที่สามารถขับเจ็ตสกีไปรับประทานอาหารที่แดนดมโฮมสเตย์ อ่าวคราม ซึ่งช่วยย่นระยะเวลาเดินทางจาก 2 ชั่วโมง เหลือเพียง 15 นาที ฟลายบอร์ด เป็นกิจกรรมสุดล้ำที่ใช้แรงดันน้ำในการบิน พร้อมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด รถ ATV สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมบนบก ที่นี่มีรถ ATV มากกว่า 10 คันให้ได้ขับขี่สำรวจพื้นที่ กิจกรรมอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรือคายัก ซับบอร์ด บานาน่าโบ๊ท หรือแม้กระทั่งกิจกรรมตกหมึกในช่วงกลางคืน ถ้าโชคดีก็อาจจะได้พบกับน้องฉลามวาฬ สัตว์ทะเลอีกที่น่ารักอีกด้วย ในวันที่ 20 กันยายน 2567 ทุ่งมะขาม Miami Beach เตรียมจัดงานคอนเสิร์ตการกุศล บัตรราคา 1,000 บาท โดยรายได้ทั้งหมด 1 ล้านบาทจะมอบให้กับโรงพยาบาลชุมพร นอกจากกิจกรรมต่างๆ แล้วที่นี่ยังมีบริการที่พัก และกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างเพิ่มเติมอีกหลายหลัง คาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์หลังเดือนมีนาคม สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 092 583 0326 แอดกวาง กดกระดิ่งและติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดการมองเห็นจากทาง Facebook